สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนที่ support ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อย มา เริ่มจากเช็คพลังงานกันก่อนเลย Energy ในช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูหน่อยสิคะ ขอเช็คพลังงานในช่วงนี้ทุกคนหน่อย เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟึบ Six of Cups นะคะใบแรก แล้วก็ Five of Cups แล้วก็ Three of Cups อุ๊ยทำไมธาตุน้ำเยอะจัง ไพ่ถ้วยขึ้นมาเต็ม อุ๊ย แล้วก็ Two of Cups คืออะไรอ่ะ วันนี้งงงงในงงในงงในงง อุ๊ย แล้วก็ The Star ว้าว เกิดอะไรขึ้น แล้วก็ Six of Pentacles Two of Swords Queen of Cups แล้วก็ Nine of Wands แล้วก็สุดท้ายจ้ะ Eight of Cups อุ้ยธาตุน้ำเยอะมาก ใต้สำรับเป็น4ถ้วยอีกอ่ะ ก็คือไพ่ถ้วยออกมาให้หมดจ้ะ หมดสำรับไปเลย เน้นๆย้ำๆเลยนะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุ เอาจริงๆ ครบทุกธาตุทุกราศีเลย แต่จะเด่นไปในทางธาตุน้ำ รู้สึกว่าพลังงานธาตุน้ำอาจจะเข้ามาเยอะหน่อย หลายๆคนอาจจะเป็นแบบพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะ เป็นสาย healer สายเยียวยา เป็นสายที่แบบสามารถให้คำแนะนำหรือแบบเวลาคุณโพสโซเชียลอะไรไป คุณสามารถเป็นที่ปรึกษากับคนอื่นได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณมีความค่อนข้างที่จะอ่อนไหว มีความ sensitive มาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพื่อน เรื่องของคนรัก เรื่องของครอบครัว หรือจะดูซีรีส์หรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะมีความอ่อนไหว sensitive นิดนึงนะคะ แล้วก็ เฟิร์สคิดว่าเหมือนคุณได้เข้าใจในเรื่องของการให้และรับมากขึ้น มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเข้าใจเกี่ยวกับการให้และรับอย่างเท่าเทียมอะก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบทุ่มเทอะไรมากไปก็ได้ ทุ่มเทในเรื่องความรักแบบรักก็รักสุดเลยอะไรเงี้ย สมมตินะ อันนี้สมมติเป็นเรื่องความรักขึ้นมา อาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ อย่างเช่นเรื่องเพื่อน เรื่องอะไรเงี้ย เหมือนคุณแบบ ให้ก็ให้ทั้งใจอะเป็นคนที่แบบ รักใครรักจริง ให้ทั้งใจ รักล้นใจอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเพื่อนเหมือนกัน คุณก็ให้เพื่อนแบบเต็มร้อยอะไรเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่คุณได้กลับมาเหมือนคุณได้ประสบการณ์ แล้วก็คุณได้เรียนรู้จากตรงนั้นว่า เอ้ย จะให้อ่ะให้ได้ รักได้ แต่ว่าต้องรักตัวเองก่อนอันดับแรก ในสิ่งที่คุณลืมมากที่สุดอ่ะ คุณให้ความ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีมาก แต่บางทีตัวเองแบบยังงงกับตัวเองนะคะ เมื่อก่อน อันนี้เป็น energy เมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะไม่รู้ว่า คุณอยู่ในช่วงของการเคลียร์สภาวะเดิมๆ สภาวะเก่าๆหรือเปล่า เป็น energy ที่ยังคงค้างคาอยู่ข้างในใจนะคะ มีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไม่มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีพลังงาน ไม่ค่อยมี energy ความครึกครื้นเท่าไหร่ เหมือนคุณจะต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ ดีดนิ้วปลุกตัวเองขึ้นมานะ ถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกอะไร มี energy นี้ energy ความเศร้าเนี่ย แบบเหมือนความที่แบบ มัวแต่ไปมองอะไรที่มันเป็นที่มันผ่านมาแล้วที่มันล้มไปแล้วอะอดีตอะที่มันผ่านไปแล้วอะไรเงี้ยคือไม่ยอมหันกลับมามองข้างหลังอะมีอะไรที่รอคุณอยู่หรือสิ่งตรงหน้าณปัจจุบันอะมีอะไรดีๆที่ทำให้คุณแบบรู้สึกกระชุ่มกระชวยชื่นใจได้แต่คุณแบบกลับไปมองในอดีตอะไรเงี้ยแล้วก็แบบจะอยู่แต่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เหมือนเขาเรียกอะไรอะอยู่ใน energy ที่ เบื่อมันเป็น feel เบื่อหมดไฟก็ได้หมด passion รู้สึกแบบไม่มีเรี่ยวมีแรงรู้สึกว่าไม่มีแรงจะทำนู่นทำนี่เลยไอเดียอะไรก็ไม่มีเฟิร์ส get นะเฟิร์สพอเข้าใจนะถ้าเกิดว่ามี energy เนี้ยเพราะว่าเหมือนคุณได้แบบ เจออะไรมาสะบักสะบอมอะมันมีความสะบักสะบอม แต่ว่า ในความสะบักสะบอมนั้นคุณได้ประสบการณ์คุณได้บทเรียนอะไรต่างๆมากมาย รู้สึกว่าเอาจริงๆนะมันมีความเนี่ยเฟิร์สอะ รู้สึกว่าเป็นไม่รู้ว่ามโนไปเองหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าไพ่ตัวตนของเฟิร์สเป็นอันนี้แล้วเฟิร์สเกิดราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎนะคะธาตุน้ำอะไรอย่างงี้ ทางสากลนะ ลิ้นพันกันหมดแล้วทุกคนตื่นเต้น <laughs> นั่นแหละแล้วก็เราก็ได้มาเป็นแบบนักอ่านไพ่ใช่ไหมผู้อ่านไพ่ก็เลยคิดว่าทุกคนน่ะเป็นคนมี sense คนที่เข้ามาดูส่วนมากนะ sense น่ะแรงมากเป็นคนที่มี sense แรงแรงมากแรงกระทั่งแบบในเรื่องของความรักเรื่องอะไรพวกเนี้ยคุณจะแบบ มีอะไรไม่ชอบมาพากลคุณจะรู้สึกได้แล้วอะ บางทีก็แอบคิดว่าเฮ้ยเราคิดไปเองปะวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันมีมูลมันมีเหตุมันมีสาเหตุมันมีมูลเหตุที่ทำให้คุณต้องรู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วคุณก็ตามเซนส์ไป แล้วอาจจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นขึ้นมาได้แต่ณตอนนี้นะเฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่คุณตกเป็นเหยื่ออีกแล้วต่อไปนี้นะคะคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความ toxic ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมหรือคู่รักหรืออะไรก็ตามหรือ อะไรรอบข้างที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน toxic อ่ะมันแบบรู้สึกว่าพลังงานลบเยอะเหลือเกินมันฉันเหมือนแบบเหมือนพลังงานคุณกำลังจะเปลี่ยนด้วยอ่ะ พลังงานคุณจะเปลี่ยน แล้วก็หลายๆคนก็แบบเหมือนเข้าเส้นทางเนาะเฟิร์สจะชอบเรียกว่าเข้าเส้นทางเนาะเหมือนแบบมาเริ่มฝึกจิตทำสมาธิศึกษาเรื่องจิตวิญญาณหรือจักรวาลหรือพลังงานหรืออะไรก็ตามอ่ะนั่นแหละเฟิร์สจะเรียกว่าเริ่มเข้าเส้นทางเฟิร์สจะใช้คำนี้อยู่บ่อยๆนะคะเหมือนคุณเริ่มมาแบบปฏิบัตินั่งสมาธิฟังธรรมหรือแบบมาหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจหรืออะไรอย่างนี้มากขึ้นก็ได้หรือทำอยู่แล้วก็ได้นะคะมันมีการที่แบบฉันแบบพอแล้วเหมือนฉันใช้ชีวิตบางทีแบบความดื้อหรือใช้ชีวิตกับเพื่อนกับอะไรเงี้ยมันเต็มที่แล้วมันถึงเวลาที่แบบเหมือนคุณจะต้องกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาทบทวนตัวเองทบทวนเรื่องราวเก่าๆ อาจจะเป็นเรื่องของ เรื่องราวในอดีตเรื่องราวในวัยเด็กก็ได้นะมันมีความที่มันเป็นเหมือนเป็นการแค่ไตร่ตรองอ่ะมันไม่ใช่แบบความเศร้าเสียใจอ่ะไอความเศร้าเสียใจอ่ะที่มันยังเหมือนหลงเหลืออยู่อ่ะมันเป็นแค่สภาวะที่มันยังค้างคาเป็นพลังงานเป็น energy เก่าๆเฉยๆซึ่งเดี๋ยวมันก็ค่อยๆแบบเหมือนเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งนะคะแล้วเวลายิ่งคุณอยู่กับตัวเองเยอะๆอ่ะคุณจะรู้สึกว่า ฉันรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆใช้เวลาเนี้ยให้มันแบบคุ้มค่ามากที่สุด ยิ่งเวลาคุณได้อยู่คนเดียวอะค่ะคุยกับตัวเองเยอะๆหรือไม่ก็แบบสมมุติว่ามีกระจกสักอันนึงอยู่โต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็มองตัวเองในกระจกแล้วก็เหมือนคุยอะแบบเธอรู้สึกอะไรอะไรเงี้ยแบบเหมือนอยากรู้อะไรอะไรเงี้ยที่เราแบบมีคำถามในใจถามไปเรื่อยๆมันจะเป็นการเหมือนถามเองตอบเองถามเองตอบเองแบบนั้นก็ได้นะคะบางทีอะไอตัวเราเองอะมันให้กำลังใจตัวเราเองอีกทีนึงอะเฟิร์สแบบไม่รู้จะอธิบายไงแล้วมันแบบมัน fulfill มากอะมันมาถึงเฟิร์สรู้สึกว่าเฮ้ยมันมาถึงขั้นนี้ได้ยังไงวะ แล้วมันรู้สึกดีได้จริงๆอ่ะการที่เราได้กลับมาคุยกับตัวเองกลับมาอยู่กับตัวเองอ่ะแล้วอีกอย่างนึงเราเหมือนได้เชื่อมกับจิตวิญญาณตัวตนของเราจริงๆด้วยนะแล้ว sense เราหรือเวลาการตัดสินใจอะไรต่างๆมันจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นจากที่คุณรู้สึกว่าแบบ เหมือนจิตมันวาวุ่นอ่ะตัดสินใจไม่ได้อ่ะไม่แน่ใจไม่มั่นใจคุณจะรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นในการที่จะเลือกทางไหนสักทางนึงสมมติมี2ทางเลือกเส้นทางที่คุณจะต้องเลือกเดินหรือว่าเรื่องไหนที่คุณจะต้องตัดสินใจ เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อมกับจิตวิญญาณของคุณหรือเชื่อมกับตัวตนตัวเองภายในบ่อยๆคุณจะตัดสินใจได้อย่างราบรื่นมากๆมันจะไม่มีมันไม่มั่นใจเลยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอะ พออยู่กับตัวเองพักใหญ่ๆพักหนึ่งอะมันจะมีฟีลที่แบบหรือแบบเป็นเหมือนความคิดขึ้นมามันเหมือนความคิดที่มันปิ้งแวบขึ้นมาว่าเอ้ยเธอทำแบบนี้สิเนี่ยเลือกทางนี้สิ ลองดูนะคะลองจับสังเกตดูไอ้การที่จับสังเกตก็คือการที่เรากลับมาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ โฟกัสตัวเองเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโฟกัสความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะคะไม่ต้องไปแบบสนใจใครเลยนะตอนเนี้ยถ้าเกิดเป็นพลังงานที่แบบเฟิร์สพูดไปเนาะ ก็คือกลับมาโฟกัสเรื่องของอารมณ์แบบสมมุติว่าอยู่ดีๆใจหวิวหวิวหมดแรงหมดเรี่ยว รู้สึกหน่วงหน่วงในใจเหลือเกิน มันรู้สึกเหมือนมีความเศร้าอยู่ในใจลึกๆกลับเข้ามาหาเขาค่ะ อย่าหนี อย่าหนีเด็ดขาด อย่าหนีแบบอย่างเช่นไปดูซีรีส์ไปแบบกินเหล้าหรือไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบมันเป็นความสุขแค่ชั่วขณะ สุดท้ายแล้วเวลาคุณกลับมาคุณก็จะรู้สึกแบบหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะนั่งเฟิร์สอะใช้วิธีการนั่งสมาธิ เพราะมันไปได้ไวมาก ก็เลยอยากจะมาแนะนำต่อทุกๆคนนะคะ เฟิร์สก็มีช่วงเวลาที่แบบ มันเป็นความทุกข์ มันเป็นความเสียใจ ทุกคนแบบเคยแบบผ่านอะไรกันมามากมายเนาะ มันก็ต้องได้รับการฮิลเพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะแบบกลับมาฮิลใจตัวเอง กลับมา ดูใจตัวเอง อย่าง step แรกก็คือเหมือนค่อยๆดูความคิดของเราไปเรื่อยๆ ดูอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆ แล้วเวลาที่เรานั่งสมาธิบ่อยๆ เราจะเห็นชัดขึ้นค่ะ เราจะเห็นว่าจิตเรามันฟุ้งซ่านไปแค่ไหน อยู่ดีๆ โอ๊ยไปคิดลบอีกแล้ว อยู่ดีๆแบบ จิตฟุ้งอ่ะก็ดึงกลับมาตรงลมหายใจ แค่รู้ทันค่ะ แต่ไม่ต้องไปกดไว้นะ สมมติอยู่ดีๆใจมันอยากจะร้องไห้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปกดค่ะ แบบสมมติแบบเศร้า ไม่เอาไม่เศร้า ไม่เอาไม่เศร้า พลังงานลบ ความถี่ต่ำอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็คือเหมือนไปบีบไปเค้นไปกดเขาไว้ ก็คือแบบอ่ะเศร้าเหรอ โอเค ถ้าไม่ไหวปล่อยออกมาเลยนะ เหมือนพูดกับตัวเองเนาะ แล้วก็ร้องไห้ แล้วก็แบบ อ่ะ เอาให้สุดนะ แล้วก็ดูตัวเองไปเรื่อยๆ หรืออาจจะดูในตัวเองในกระจกก็ได้ จะเห็นชัดขึ้น พอเหมือนเราเริ่มแบบ พอเหมือนได้แบบมันสบายใจ เหมือนได้มองตัวเองในกระจกร้องไห้แล้ว โอเค ดีขึ้นหรือยัง มันจะแบบ เธอดีขึ้นไหม ดีขึ้นหรือยัง อะไรเงี้ย ก็หาวิธี เราจะมีวิธีคุยกับตัวเองแตกต่างกันไปนะคะ ส่วนตัวเฟิร์สก็จะแบบ เป็นไงอะไรเงี้ย แล้วแบบพอมองหน้าตัวเองบางทีก็ขำอะ <laughs> ขำตัวเองในกระจกอะ พอร้องไห้เสร็จอะแบบ โอ๊ยขี้แงว่ะอะไรเงี้ย แบบเล่นอะ มันมีความเล่นกับตัวเอง มันมีความแบบรักตัวเองมากขึ้นอะทุกคน มันเป็นอะไรที่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจก็ได้ ที่แบบมาฟังเฟิร์ส แต่ว่าฟังไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเมื่อถึงเวลาหรืออะไรอย่างเนี้ย มันคุณจะแบบรู้ได้ด้วยข้างในตัวเอง เชื่อไหมว่าเฟิร์สก่อนหน้านี้เฟิร์สก็ไปฟังคนอื่นมาแบบนี้แหละ เฟิร์สได้ไปรับ เขาเรียกอะไร ได้รับปัญญา เฟิร์สเรียกว่ารับปัญญาละกันจาก ช่องโค้ชนู้นโค้ชนี้ หรือช่องแม่หมอคนนั้นแม่หมอคนนี้ แล้วเฟิร์สก็แบบ ตอนแรกก็ยังเข้าไม่ถึงความรู้สึกที่ภูมิใจหรือดีใจหรือว่ามีความสุขกับตัวเองมากเท่าไหร่ หรือการรักตัวเองแบบข้างในใจที่มันรู้สึกจริงๆ รู้สึกมีความสุขแบบเบิกบานอะไรจริงๆ แต่พอแบบไปๆมาๆมันเริ่มเรื่อยๆ เราค่อยๆเยียวยาตัวเองไปเรื่อยๆ อยู่กับตัวเองเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งเฟิร์สได้เปรียบตรงที่เฟิร์สอยู่สันโดษด้วยตอนเนี้ย เหมือนแบบ ปลีกตัวย้ายจังหวัดมาอยู่คนเดียว อยู่กับหมานี่แหละ มีอย่างน้อยก็มีแบบหมาเนาะ เฟิร์สมีหมาตัวนึง มันก็เลยได้เปรียบตรงนี้ที่แบบพอได้อยู่กับคนเดียวมันไม่มีอะไรที่มันวุ่นวายมากมาย เราก็ได้แบบฮีลใจตัวเองได้เต็มที่นะคะ ยิ่งมีเวลาอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ หรือว่าได้ทำสมาธิอะไรเงี้ย มันจะเหมือนเป็นทางลัดอะเฟิร์สรู้สึกว่าการทำสมาธิเป็นทางลัดมากๆ ลัดมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็หลายๆคนเนาะ เหมือนจะได้เจออะไร เจอคู่หรือเปล่า อันนี้แบบผู้นอกเรื่องไปเยอะเลย ก็คือมาแชร์ประสบการณ์ด้วย แล้วก็เหมือนสอดแทรกอะไรก็ตามเนาะ เผื่อจะมีข้อความบางอย่างที่ส่งถึงคุณ เพราะว่าเฟิร์สแบบการพูดของเฟิร์ส เฟิร์สก็ไม่ได้แบบใช้ความคิดเลยนะ ก็คือใช้ใจล้วนๆ ออกมาจากความรู้สึกล้วนๆนะคะ อ่ะ พอเข้าเรื่องไพ่บ้าง เฟิร์สรู้สึกว่า จะมี บางพลังงานละกัน ส่วนน้อย อ่ะ ส่วนน้อยขอพูดนิดนึง ไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว 2ถ้วย 2ถ้วยเต็ม 2ตาขนาดนี้ 2ถ้วย 3ถ้วย เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจะได้เจอกัลยาณมิตรละกัน หรืออาจจะกลายมาเป็นคู่กันเลยก็ได้นะ มันเหมือนแบบ เหมือนคุณ พอคุณได้ปลดล็อกพลังงานบางอย่างอ่ะ เหมือนคุณได้ปลดล็อกพลังงานบางอย่างกับตัวเอง เคลียร์ใจตัวเอง สภาวะเก่าๆ อารมณ์เก่าๆ พลังงานเก่าๆ ที่แบบมันยังค้างคาอยู่ข้างในใจอะไรเงี้ย พอคุณเคลียร์ปุ๊บอ่ะ มันเหมือนได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง แล้วคุณอาจจะเจอคนคนนั้นก็ได้ บางทีเหมือนคุณอาจจะรอคู่คุณอยู่ หรือแบบความรักหรืออะไรก็ตามเนาะ เนี่ย แล้วพอคุณเหมือนแบบได้รักตัวเองมากขึ้น หรือมีความสุขโดยที่แบบฉันไม่ต้องแบบมีก็ได้ความรักอะไรเงี้ย ฉันขออยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็มีความสุขได้ด้วยตัวเองอะไรฟีลนั้นนะคะ เขาจะมาหรือบางคนก็อาจจะเจอแล้วก็ได้ มาในแนวแบบเป็นเพื่อน เป็นที่ปรึกษา เป็นกัลยาณมิตรกันก็ได้ อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน หรือว่าอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะ เป็นส่วนน้อยนะคะ แล้วก็คนคนนั้นเฟิร์สรู้สึกว่า เอ้ย หลายๆเรื่องเนาะที่มันเข้ามาเฟิร์สรู้สึกว่าหนึ่งเลยมีไพ่ความหวังขึ้นมา คุณแบบมีความหวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น เริ่มมีความสุขมากขึ้น คุณมองเห็นแล้วแหละ แต่เฟิร์สอะที่เฟิร์สอ่านไปตอนแรกเพราะว่าเห็น5ถ้วยขึ้นมา 5ถ้วยมันคือความแบบความท้อแท้ ความสิ้นหวัง ความเสียใจ หรือการที่เรายังยึดติดกับอดีตอยู่ เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยวางอดีตได้ ทิ้งอดีตไป ให้คิดซะว่าอดีตมันตายไปแล้ว แล้วก็แบบดึง energy ตัวเองขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างมันโดนจัดวางไว้เรียบร้อยแล้วอะ เมื่อถึงเวลาของมัน คุณจะเริ่มเคลียร์ทุกอย่างจะกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะไม่รู้ว่าเฟิร์สพูดแล้วงงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดงงก็ขออภัยทุกคนนะจ๊ะ โอเค อีกอย่างนึงนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักอะส่วนน้อย ขอแวะมาส่วนน้อยนิดนึง ถ้าพูดถึงเรื่องความรัก คนคนนั้น คุณอาจจะตกหลุมรักเขาโดยไม่รู้ตัว หรืออาจจะเป็นสเปคคุณก็ได้ เฟิร์สก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มันมีความอะ มันมีความที่แบบทั้งคุณกับเขาอะ ไม่มีใครเหนื่อยกว่าใครอะ มันเหมือนแบบมีการให้และรับอย่างเท่าเทียม ความรักแบบ ความรักถ้าสมมติว่าที่กำลังจะเข้ามานะ คุณจะไม่ต้องพยายาม คุณจะไม่ต้องเหนื่อย คุณจะไม่ต้องเลย คุณเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คือคุณแบบ เป็นตัวเองได้อย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ได้อย่างสบายใจอะมันจะเป็นความสบายใจ มันจะเหมือนแบบ เวลาที่สมมติว่าคุณแชทหากันอะไรเงี้ย เขาก็จะตอบกลับมาโดยที่แบบมันมีความเท่าเทียมอะ คุณจะไม่แชทหนักขวา feel นั้นประมาณนั้นนะคะ แล้วมันจะมีแต่ความสบายใจ มีแต่แบบ คุณจะรู้สึกได้จากข้างในจริงๆอะไม่ต้องไปตาม มันจะเป็น feel ที่คุณไม่ต้องไป สงสัย สงสัยว่าแบบเฮ้ยเขามีใครวะหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นความรักที่สบายใจบอกไม่ถูก อาจจะยังไม่ได้แบบถึงขั้นไปนู่นนี่นั่นกัน แต่ว่าอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันพี่น้องหรือเป็นอะไรก็ตามเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ส่วนน้อยนะคะ ขอพูดนิดนึง ต่อไปเรามาดูเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันบ้าง โอ้ย พลังงานก็ยาวเหลือเกิน เพราะว่าทุกคนที่มาดูช่องเฟิร์สบ่อยๆ ก็คงจะชินแล้วแหละ เพราะว่าเฟิร์สเป็นคนแบบอ่านพลังงานเยอะมาก <laughs> หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยชอบใจในการอ่านเฟิร์สเท่าไหร่ใช่ไหม แบบว่า ฉันอ่านพลังงานแบบยาวเปื่อยอะตลอดเลยอะมันเพลินอะมันชินอะ อ่ะ มาดูกันค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด ทุกคนเนี่ยดูสิไพ่เฟิร์สมันแบบลอกหมดแล้วอะ เป็นไพ่ใหม่นะเนี่ย ใช้ยังไงให้แบบลอกแบบเร็วขนาดนี้ ใครรู้วิธีทำขอบทองหรือว่ามีเขาเรียกอะไรอะ มีที่เขาเรียกอะไรนะ มีที่ทำไพ่แบบขอบทองอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หรือว่า ส่งมาในไลน์ก็ได้นะคะ เสียดายอะ ไพ่สวยมาก อ่ะ มาดูเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อันนี้เก็บก่อน อุ๊ย 6เหรียญมาอีกแล้ว 2ดาบมาอีกแล้ว The Star มาอีกแล้ว อุ๊ย ซ้ำกัน ดับเบิลเลยอะทุกคน ว้าว Three of Swords 1ดาบ โอ้ my gosh 9ถ้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะว่าไป แล้วก็ปิดสวยค่ะ <laughs> หมั่นเขี้ยวอ่ะ ทุกคนใต้สำรับเป็น Eight of Cups นะคะ มันเป็นการที่แบบ เดินออกมาแล้วอะจากสิ่งต่างๆ everything ที่มันทำให้แบบคุณไม่โอเคอะมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิต ฉันเดินออกมา ฉันเห็นอะไรที่มันดีกว่านี้ มันมีอะไรดีๆข้างหน้ารออยู่เสมอ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็คือก่อนหน้านี้ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าแบบ เอ้ย คุณโดนหักหลัง คุณแบบนู่นนี่นั่น หรือคุณมีปัญหาอะไรอะเฟิร์สรู้สึกว่าจะมีคนให้การ ช่วยเหลือคุณ ให้การ support คุณแบบอย่างเต็มที่ บางทีอาจจะมาเป็นในรูปแบบของคน หรือบางทีอาจจะมาในรูปแบบของแบบโชคช่วย หรืออะไรต่างๆก็ได้นะคะ สิ่งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เนี่ย มันเป็นแบบเป็นการที่สิ่งที่คุณได้สั่งสมมา หรือคุณเคยให้ก็ได้ คุณอาจจะเคยทำทานให้ทานหรืออะไรเยอะในอดีตอะไรเงี้ย บุญตรงนี้ส่งผลคุณ แล้วก็ จากที่มันมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่คุณตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมเฟิร์สคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้แล้วว่าจะต้องตัดสินใจยังไง บางคนอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะคิดอยู่กำลังแบบว่าจะอยู่ในช่วงที่จะตัดสินใจอ่ะจะออกมาดีไหมหรือไม่ออกมาหรือแบบกับแฟนอะไรอย่างงี้ก็ได้ กับแฟนจะเลิกดีไหมคนนี้แบบ toxic มานานแล้ว หรือว่ากับงานก็ได้นะ งานนี้จะออกดีไหม เดี๋ยวคุณจะตัดสินใจได้ค่ะ ทุกสิ่งหรือ everything jingle bell หรือว่าพลังงานของคุณ energy ของคุณอ่ะ มันจะภายในของคุณจะบอกเอง ภายในของคุณจะนำพานะคะ หรือว่าอาจจะมีการ guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามมานำทางคุณนะคะ แล้วก็ อุ๊ย จะเรียกว่าปาฏิหาริย์ได้ไหม ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ เฟิร์สพูดเลยไพ่ขึ้นมา The Star ขึ้นมา แล้วก็ Nine of Cups ขึ้นมา เฟิร์สรู้สึกว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันจะยิ่งกว่าอะไรที่คุณแบบมีความปรารถนาในใจ อะไรที่คุณคิดไว้ในใจ อะไรที่คุณแบบ วาดไว้อะวาดไว้ในใจในจิตในใจอะคุณจะได้รับสิ่งนั้น อุ๊ย แล้วคุณดูสิ double อะ เพิ่งเห็น double ใต้สำรับเป็น double 8ถ้วย8ถ้วยขึ้นมา2ใบนะจ๊ะ เหมือนมันต้องแบบ ออกมาจากสถานการณ์นั้นก่อนอะแล้วมันถึงจะเจออะแต่ถ้าเกิดยังจมอยู่กับสถานการณ์เดิมๆ feel เดิมๆ อารมณ์เดิมๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือ อยู่ในที่เดิมๆที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตแล้วอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เดินออกมา แต่ว่าคุณยังไม่เดินออกมามันอาจจะถึงเวลาที่ต้องตัดสิน <laughs> ถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจแล้วก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลายๆคนอาจจะได้งานใหม่ก็ได้นะ ได้งานใหม่รู้สึกว่ามี passion ในการทำงานได้แบบรู้สึกว่ามีพลังแห่งความแบบเขาเรียกอะไร ได้รับแรงบันดาลใจอะหรือมาจากคู่รักที่เฟิร์สบอกไปจากพลังงานสำหรับนี้ก็ได้นะคะ เหมือนมันเป็นแรงมันเป็น energy มันเป็น energy ที่ส่งผ่านมาจากอะไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะ divine เขาเรียกอะไรอะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ หนึ่งเลยเรื่องของ passion แรงบันดาลใจก็ได้ หรือว่าเป็นงานใหม่ๆคุณอาจจะได้งานใหม่ ได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือแบบอะไรก็ตามอะแต่มันต้องมีการตัดสินใจก่อน การพูด การอะไรสักอย่าง การคิด การไตร่ตรองนะคะ แล้วก็ มีไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมา อาจจะต้อง มันอาจจะวุ่นวายหน่อย มันดูแลแบบแลวุ่นวายนิดนึงนะ แต่สุดท้ายอะมันจบด้วย10ถ้วยนะคะ ก็คือความสุข ความสำเร็จแน่นอน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเฟิร์สสรุปให้เลยนะ ก็คือความสมหวังนี่แหละ คุณกำลังคิดสิ่งใดอยู่ หรือกำลังจะตัดสินใจสิ่งใดอยู่นะคะ แต่คุณจะได้ตัดสินใจ แล้วสิ่งนั้นจะนำพาความสุขมาให้คุณ เป็นความสุขที่แบบ อ่ะ ถ้าสมมติคุณโสดอ่ะ คุณก็จะแบบ ฉันพอใจอ่ะ มันเป็นความพอใจที่แบบฉันอยู่คนเดียว ฉันก็พอใจ ฉันมีความสุข มันเป็นความสงบสุข หรือบางคนอาจจะรอแบบอะไรต่างๆนานาอยู่ก็ได้นะคะ อาจจะรอแบบครอบครัวหรือแต่งงาน การสร้างครอบครัว การมีลูก การแบบอยู่แบบเป็นที่เป็นอิสรภาพหรืองานใหม่อะไรเงี้ย มันครอบคลุมหมดเลย แต่อะเฟิร์สขอพูดอย่างหนึ่ง คือมีสิ่งที่ต้องระวังเนาะ อย่าไปมีปากมีเสียงกับใครอะไรเงี้ยนะคะ ให้ระวังเรื่องของ การไปมีปากมีเสียงกับใคร หรือว่าการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ใครจะมาชงเช้งอะไรใส่คุณ คุณนิ่งเลย นิ่งใส่ค่ะ นิ่งใส่ไม่ใช่ว่ายอมนะ นิ่งใส่ก็คือเราเอาชนะอารมณ์ จิตเราอยู่ เขาเรียกอะไรอะ เราอยู่เหนืออารมณ์เราได้ เราชนะอารมณ์ของเรานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไปตอบโต้เท่านั้นแหละ เราแบบเอาอารมณ์มาอยู่เหนือสิ่งต่างๆ พังค่ะ สุดท้ายก็พัง แล้วเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่าจะ เคยเจอเหตุการณ์ที่มันพังมาหมดแล้วนะคะ จากอารมณ์ของตนเอง เฟิร์สเชื่อเลยแบบ 80% ของแบบ ของคนเนาะ ส่วนมากอะ แรกๆ คือต้องเคยผ่านความใจร้อน ความแบบโมโหหรืออะไรเงี้ย ต้องมีอะ ต้องมีบ้างอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ ก็อันเนี้ยก็ให้ระวังค่ะ อย่าให้คุณแบบควบคุมตัวเองให้ดีๆ อย่างที่เฟิร์สบอกไปตอนพลังงานตอนแรกใช่ไหม อยู่กับตัวเองเยอะๆ แล้วยิ่งฝึกสมาธิอะค่ะ ตอนแรกมันก็จะฟุ้งซ่านแหละ หงุดหงิดอะไรไปหมด พอสักพักมันเริ่มนั่งไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอ มีวินัย สร้างวินัยในการทำสมาธิ หรือฝึกจิตหรืออะไรก็ตามอะ แล้วเราจะเริ่มควบคุม เราจะเริ่มเห็นมัน เราจะเริ่มเห็นไอ้ตัวโหดร้าย ไอ้ตัวดุร้ายในตัวเรานะคะ ไอ้ตัวดำแล้วกันเรียกว่าไอ้ตัวดำ อาจจะเป็นตัวขี้เกียจ ตัวแบบขี้โมโห ขี้หงุดหงิด ขี้บ่น ขี้จู้จี้ อะไรเงี้ย จะเห็นไปหมด มันจะเห็นว่า เอ้ย เนี่ย จู้จี้อีกแล้ว เอ้ย นี่หงุดหงิดอีกแล้ว เนี่ย ก็แค่ทักตัวเรา ทักในใจก็ได้ค่ะ เฮ้ย นี่ฉันหงุดหงิดแล้วเนี่ย สมมุติโมโหมากๆ โอเค ให้รู้ว่าตอนนี้เราโมโหอยู่ แล้วก็สังเกตมันไปเรื่อยๆ นะคะ เดี๋ยวมันก็จะดับเอง ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อารมณ์ความรู้สึกของเราเหมือนกันค่ะ มันไม่มีอะไรที่แบบจะโกรธก็โกรธนาน จะแค้นก็แค้นนาน จะร้องไห้ จะเศร้าก็เศร้านาน เพียงแค่เราไปยึดกับมันแค่นั้นเอง แต่อันเนี้ยเราพอเราเห็นปุ๊บเราก็จะไม่ยึดแล้ว เราก็จะดูปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะดับ เดี๋ยวมันก็จะคลาย อารมณ์พวกนั้นเดี๋ยวมันก็จะคลาย และอีกอย่างหนึ่งผลที่ได้ตามมาคือจิตของคุณยกระดับด้วย จิตวิญญาณของคุณยกระดับด้วย แล้วพอจิตวิญญาณยกระดับภายในยกระดับใช่ไหม ภายนอกยกตามจ้ะ อันเนี้ย make sense มาก อันนี้ make sense ที่สุด เคยได้ยินคำว่าโลกภายในเปลี่ยน ภายนอกก็เปลี่ยนตามไหมทุกคน มันจะค่อยๆดีไปตามลำดับตามลำดับอะแต่อย่างแรกเราต้องมาค่อยๆ เรามาเคลียร์ที่ใจเราก่อน จบที่เราเบาที่สุดนะคะ โอเคสำหรับตอนนี้ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เคลียร์แล้วนะคะ ถือว่าเฟิร์สสรุปให้ได้โอเคแล้ว ต่อไปเฟิร์สจะมาปิดท้ายด้วย ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละกัน ข้อความจาก Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูรุครูบาอาจารย์ ที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ444 เธอเท่านั้นที่ทำได้ 7777 มันถึงเวลาแล้ว นั่นน่ะสินะ 777 มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง เลข 7 มานะจ๊ะ ช่วงนี้ใครเห็นเลข 7777 บ่อยๆ 444 บ่อยๆ อุ๊ย เฟิร์สจะบอกว่าเลข 444 ช่วงนี้เฟิร์สเห็นบ่อยมาก อุ๊ย 44 มาอีกแล้ว ทุกคนดู ไม่เคยขึ้นแบบนี้นะจ๊ะ ยินดีกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงจ้า ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าและขอน้อมรับพลังงานนี้ไปด้วยละกัน ฟินน่ะ ดูดิ อ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ 2121 ตื่นรู้ได้แล้ว ปิ๊งปิ๊ง อันเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะตื่นขึ้นไปเรื่อยๆแหละ เราไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยเราตื่นรู้หรือยัง เราตื่นรู้ระดับไหนอะไรอย่างเงี้ย เราจะค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลยอะ เหมือนเฟิร์สอะ เฟิร์สก็ยังไม่ได้ถึงกับตื่นแบบจ๋าหรืออะไรอย่างงี้นะ เฟิร์สรู้สึกว่ายังมีสลึมสลือหลับอยู่บ้าง เป็นบางอาการ แต่ว่ารู้สึกว่า มันมีความสุขมากขึ้น เราเริ่มตระหนักรู้ในเรื่องของการรักตัวเองเป็นมากขึ้น รักตัวเองไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ใจภายหลังหรือเดือดร้อนภายหลัง หรืออะไรก็ตามมันเหมือนแบบ มันเริ่มมันเขาเรียกว่าตาสว่างอะ บางทีมันเหมือนมันชอบมีม่านอะไรมาบังตา ให้เราแบบ ทำไมไม่มองเห็น เราทำไมเรามองไม่ออกตั้งแต่แรกวะ อะไรเงี้ย นะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆกระจ่างกระจ่างขึ้นเรื่อยๆ อยู่กับตัวเองเยอะๆ ทำสมาธิเยอะๆ ไม่ใช่ทำสมาธิเยอะๆ ทำสมาธิฝึกจิตสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปัญญาภายในของเก่าของเดิมมันจะค่อยๆแบบเปิดขึ้นมาให้เราเอง แต่ถ้าเราแบบไม่ได้สนใจในตัวเราสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งล้ำค่าที่มันอยู่ภายในใจเราในจิตเรา ปัญญาญาณที่เรามีของที่เรามีของจากเขาเรียกอะไรของเก่าของเดิมจากที่เราทำมาในอดีตชาติหรืออะไรก็ตามอะถ้าเราแบบไม่ได้ยอมรับหรือไม่ได้เชื่อมั่นว่าตัวเรามีของดีอะค่ะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าเรามีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมานะคะ กลับมาเข้ามาหาตัวเรา กลับมาฝึกจิต นะคะ เพื่อชีวิตเราเนี่ยแหละนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เฟิร์สเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย